เปลี่ยนช่วงล่างบูชยางลูกหมากทำไมแข็งกระด้างเคยเจอไหมครับ แล้วก็บางทีมุมล้ออาจไม่ได้ อันนี้การปรับเซตพวกบูชยางลูกหมากเนี่ยก็มีผลส่วนสำคัญเหมือนกัน ก็ต้องปรับเซตเหมือนกันครับ ไม่ใช่ว่าใส่อะไรก็ใส่ได้ เรียกใครมาใส่ก็ใส่ได้ นุ่มไหมจบไหมก็ว่าอีกทีคันนี้เปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ ได้ความนุ่มนวลกลับมาเหมือนรถป้ายแดงเลย เปลี่ยนเบ้าโช้คด้วยนะครับ ทรงสวยมาก แล้วก็จ้ำคอสะพานอะไรก็ไม่ติดนั่งสี่สบายมาก fitment เป๊ะๆแบบนี้จบให้ครับที่ Race Autotire ครับ เตี้ยนุ่มเน้นใช้งานตรงสูตรครับ